ให้เกียรติคนอื่นต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นผู้อื่นก่อนผู้อื่นค่ะการเคารพสิทธิ์นั้นต้องไปดูดีเทลนะครับ อันนี้มุมมองของเรานะส่วนตัว เราถามว่าที่คุณกำลังจะบอกมีหลายไม่ใช่คุณล่ะหลายคนกำลังจะบอกว่าที่ไพรวัลย์ไม่ได้เคารพผู้อื่นไม่ได้เคารพยังไงครับ คำถามคือเขาไม่ได้เคารพยังไง นะ เวลาไลฟ์เนี่ยแล้วเขา มีคนเข้าไปถามเขาใช่ไหมครับ เช่นยกตัวอย่างเคสนี้นะ ตอนบวชเขาทำให้เราคิดนะคะ เหรอฮะเขาทำอะไรเหรอคุณตกคุณน้องฝนตกครับคุณฝนตกครับเขาทำให้เราคิดอะไรครับเนี่ยภาพที่เราขึ้นนะเห็นไหมครับ อันนั้นเป็นกระแสก่อนที่เขาจะเริ่มเขาเริ่มว่าเรียกว่า ทิ่มกับทุกคอมเมนต์ มันมาจากเหตุการณ์นี้ใช่ไหม ถ้าบอกให้เขาเนี่ยเคารพสิทธิ์ตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องเคารพสิทธิ์ผู้อื่นก่อนเราถามว่า คนที่เข้าไปในไลฟ์เขาครับ จำนวนเยอะมากที่ถามว่าเป็นป่ะ ไม่ต้องติดตามครับถ้าเขาไม่ได้เป็น ถ้าเขาไม่ได้มาทางการเมืองแล้วหรือว่าเขาเลิกแล้วเหมือนที่เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่จะไปชุมนุมไหมเนี่ยพี่บอกพี่ต้องเพลาๆหน่อยแล้วเพราะว่าพี่โดนไปหมายหนึ่งแล้วเนี่ยครับ คือมันก็มีดีเทลของเขาซึ่งเราไม่รู้ ถูกไหม คำถามคือเราถามนะอันนี้คือทิศไพรวัลย์ตอนนี้เคสแบบเดียวกับพี่เลยเขาเรียกว่ากำลังประชดสังคมแน่นอน อาจจะไม่ใช่พี่อาจจะต้องขอถอนอาจจะไม่ใช่แบบเดียวกับพี่ เขาคิดยังไงเขาฉลาดกว่าพี่เยอะครับ พี่ไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวพี่คิดว่ามันกำลังจะเป็นเอฟเฟกต์ครับ เป็นเอฟเฟกต์ครับ ถ้าเราอยาก ให้ทิศไพรวัลย์ นอกเหนือจากจะเคารพสิทธิ์ของตัวเองแล้วเนี่ย ให้เคารพสิทธิ์ผู้อื่นบ้าง ก่อนหน้าที่มันจะมีเหตุการณ์การไปถามเขาเรื่องเพศสภาพเขา แล้วพูดในทำนองเหมือนคล้ายๆเหยียดด้วยเป็นปะ เราอะ หมูนุ่งอย่างนี้แต่งหน้าไปเลยแต่งหญิงไปเลยดีกว่า อะไรเหล่านี้ครับ แล้วพฤติกรรมที่เขาส่งต่อกลับมาคือ ในเมื่อคุณไร้มารยาทกับผม ผมก็จะไม่พยายามที่จะต้องประนีประนอม ผมก็จะออกมาบอกเลยว่าพวกคุณไร้มารยาทกับผมครับ คุณไม่มีมารยาทกับผมครับคุณไม่เคารพสิทธิส่วนตัวผมครับ นั่นคือเหตุผลที่เขาทิมทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาล้ำที่ส่วนตัวของเขาหรือว่าความรู้สึกส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัว แล้วคนตอนนี้กำลังมั่วมากเลยครับที่บอกว่า อะไรนะ เวลาออกมาเป็นบุคคลที่อยู่ในที่สาธารณะแล้วเนี่ย ไม่มีโลกส่วนตัวไม่จริงครับ มนุษย์เราให้กันและกันได้ครับ ทำไมคีนูรีฟขึ้นรถไฟได้โดยไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายกับเขา เรายกตัวอย่างนะคุณเห็นคลิปกันแล้วยัง คีนูรีฟขึ้นรถไฟได้คีนูรีฟเดินไปไหนก็ได้ครับ โดยที่เขาไม่ได้ถูกตรึงถูกแรงถึงลง จกขอถ่ายเซลฟี่หน่อยค่ะจับมือกอดยี่วิววิว โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขา เห็นความต่างกันของโลกที่หนึ่งกับโลกที่สามไหม ถ้าเป็นบ้านเราทิศไพรวัลย์เดินไปไหนปั๊บต้องขอเข้าไปจ่อจับมือขอกอดหน่อยนึงขอถ่ายเซลฟี่ แล้วก็เอาไปอวดกันว่านี่ฉันได้ก้าวใกล้ชิดแล้วนะนู่นนั่นนี่ ได้ถามเขาไหม ว่าช่วงเวลานั้นเขากำลังมี in love กับแฟนเขาหรือเปล่า หรือเขากำลังจะปวดท้องขี้กำลังจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า พี่เลน่าพี่พูดไปหลายทีแล้วบุคคลสาธารณะความหมายคือคนคนนั้นต้องกินภาษีประชาชนครับ ที่เราเรียกกันอยู่ในเซเลบริตี้หรือคนมีชื่อเสียงที่เรารู้จักนะครับเราเรียกว่าคนมีชื่อเสียงครับ ไม่ชอบดาราหลายคนแต่ที่ไม่ถูกจริต ก็ไม่เคยไปตามจิกไม่รู้จะไปทำไมแล้วก็ ที่ทำอยู่ก็ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับคือเราเคารพเขาเราไม่ชอบแต่เราไม่เข้าไปทำร้ายเขาครับ สิทธิ์ที่จะต้องเคารพกันและกันอันดับแรกคือเราต้องเคารพในสิ่งที่เขาเป็นเขาก่อนครับ อันดับแรกเลยนะ อะไรที่เป็นเขาเราต้องเคารพก่อนเลยครับเช่นไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนเขาไม่ควรเข้าไปแตะไปเหยียบย่ำไปดูบูลลี่ไปดูหมิ่น หรือหยิบมานำเป็นเรื่องตลกขบขัน อันนี้ต้องละเลยครับโลกที่หนึ่งเขาถือกันมากครับ เรื่องเพศสภาพผู้ชายพูดจาเชิงดูหมิ่นผู้หญิงก็ไม่ได้ ถือว่าเป็นความน่ารังเกียจ ผู้หญิงเอง จะคอยจิกด่าทอผู้ชายอย่างไม่ให้เกียรติเลยก็ไม่ได้ครับ แล้วโดยเฉพาะเพศที่สามเอามาเล่น เป็นตลกขบขันเชิงหัวเราะเยาะก็ไม่ได้ครับ โลกที่หนึ่งเขา มันมีเขาเรียกว่า กฎในการอยู่ร่วมครับ พฤติกรรมในการที่เราจะอยู่ร่วมกันคือหนึ่งเราต้องเคารพกันและกันเรื่องนี้คือเรื่องอันดับแรกไม่แตะไม่ยุ่ง ไม่เหยียบไม่ย่ำไม่เอามาเล่น แต่บ้านเรายังเป็นอยู่ไง เลยเกิดคำถามว่าเป็นป่ะ พอถามว่าเป็นป่ะเขาก็รู้สึกว่าอ้าวนี่มึงละเมิดกูนี่ว่ามึงไม่เคารพในความเป็นกูเลยกูก็ถามว่าถามเพื่อ ถามแล้วได้อะไรก่อน รู้ไปแล้วว่าเป็นผู้ชายแล้วเราได้อะไรก่อน เรารู้ไปแล้วว่าถ้าไม่ใช่ผู้ชายแท้เราได้อะไรก่อน ก็ต้องทิ่มแบบนี้ถามว่าเป็นเราเราจะทิ่มไหมก็ทิ่มครับ อย่างบางคนมาเข้ามาพูดกับเราเรื่องเพศสภาพ กูไม่รู้ว่ามึงเป็นไส้เดือนตัวมึงเป็นไส้เดือนชนิดไหนก็ชนิดกูไงที่มึงไม่เคยรู้จักไง ดีๆกันไว้ร้องไม่ได้แล้วครับคุณวิโรจน์ครับ เจ้าของเพลงห้ามครับซึ่งเราก็เคารพเจ้าของเพลงเห็นไหม ให้คำมั่นสัญญากันไปแล้วเราก็ไม่ออกมาด่าว่าอะไรด้วยครับไม่ต้องมาดีเทลอะไรกันเยอะครับ เรียนรู้แค่อย่างเดียวว่าเพลงเป็นของเขา เขาไม่อนุญาตต้องตามนั้นครับต้องเคารพครับ จะไปแย้ง มาเกเรเด็กทำไมมาห้ามทำไมใช้มาตั้งเกือบทั้งชีวิตอยู่แล้ว แล้วแต่นี้จะเอาอะไรกินจะไปหาเพลงที่ไหนเอาไปขายได้นู่นนั่นนี่เราจะไปเรียกร้องทำไม ในเมื่อเราเคารพในสิทธิ์ของเขา เขาคือเจ้าของเพลงครับ เลน่าบอกว่าคนที่ไม่ชอบยิ่งหาคำพูดมาเสียดสีล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่บ่งบอกความเป็นตัวเองทั้งนั้นนะครับ เขารู้สึกเขาไม่มีค่าครับเขาก็เลยต้องพยายามหาคำพูดใดๆก็ตามที่จะเหยียบคนอื่น ให้ต่ำกว่าตัวเองเพราะตัวเองจะได้รู้สึกสูงขึ้นนิดนึง อันนี้ทางหลักจิตวิทยาเป็นเช่นนี้ครับ เป็นหลักจิตวิทยาเลยถ้าใครศึกษาจะรู้เลยว่า เวลาที่เรามองเห็นคนอื่น แล้วรู้สึกว่าจะต้องคอย มีความสุขกับการได้ด่าเขามีความสุขกับการได้เหยียบย่ำเขา มีความสุขกับการได้หัวเราะเยาะเขาเนี่ยครับคนเหล่านั้นเป็นคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าครับ ถ้าเราเป็นทิศเราจะเป็นอย่างไรอาจจะทำยิ่งกว่าทิศก็ได้นะครับใช่ คุณรู้ไหมว่าภายใต้ยิ้มอารมณ์เจาะเนี่ยเราเดาว่า ทำไมเหรอ ในวันที่ โดนทำร้ายมากๆครับ ในวันที่ทุกข์ ในวันที่มีตัวอักษร ที่แสดงความเกลียดชัง การเหยียบย่ำเอาไปเล่นสนุกสนาน ภายใต้ใบหน้าที่พยายามยิ้ม เพื่อบอกให้โลกรู้ว่าฉันไม่เป็นไร เอ้ากูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เรากำลังทำสังคมกำลังทำร้าย คนคนหนึ่ง เพียงเพราะเขาไม่ได้เป็น อย่างที่เราอยากให้เป็น วงจรนี้จะไม่หายไป จากประเทศนี้แน่นอน เพราะว่า เรายังเอาแต่ ถูกจิตถูกใจ ยังหาคำว่าถูกต้อง ไม่ค่อยเจอ จริงๆ มันกลายเป็นว่า คนที่มีชื่อเสียงในประเทศนี้ เป็นทรัพย์สมบัติของคนทั่วไปทั้งๆที่คุณไม่ได้ทั้งๆที่คนทั่วไปเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาจริงๆเลยอ่ะ ไม่วางตัวไม่ถูกผมว่าต้องให้เวลาคิดอีกสัก 4-5 ปี แล้วมองย้อนกลับมา เขาอาจจะผิดหวังหรือเขาอาจจะไม่ก็ได้นะ พี่เกลยังไม่รู้สึกผิดหวังที่พี่เกลเป็นคนต่อต้านวงการบันเทิงเลยครับ พี่กลับรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลย นั่นหมายความว่าพี่เป็นคนจังไรไหมพี่เป็นคนแบบเอาแต่ใจตัวเองไหมครับ พี่เป็นคนแบบ เป็นคนที่ถี่สูงไหมครับ พี่ไม่รู้สึกว่าพี่เสียใจกับการที่พี่ไม่เป็นอย่างที่สังคม ยุคนั้นอยากให้เป็น พี่ไม่เสียใจ แต่พี่รู้สึกเสียดายที่สังคมไม่ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ วัยรุ่นคนคนหนึ่งที่พยายามจะบอกสังคมว่าคุณควรเคารพความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกัน เวลาที่เราเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว ก็แค่มองเราในฐานะที่คุณเคยได้รู้จักเราอะ โว้นั่นไงมิเกล แต่เคารพโดยการ ไม่เข้ามา แอทแทก กำลังจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าปากอยู่เลยพี่คะหนูขอถ่ายรูปดึงแขนแงงแงงแงคนยุคเราต้องทำไงครับเพราะว่าประเทศนี้คือถ้าเราบอกอ๋อยังไม่ได้ค่ะ ขอกินก๋วยเตี๋ยวให้จบก่อนนะ อ๋อโอเคค่ะยิ้ม เดินพ้อยจากไปปุ๊บเขาเอาเราไปนินทาแล้วว่าแม่งโคตรหยิ่ง เนี้ย แฟร์ไหม เราพยายามจะบอกสังคมว่าแยกแยะให้ถูกนะงานคืองาน ส่วนตัวคือส่วนตัว ถ้าแยกออกเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันและกันเลยครับ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างโคตรแบบน่ารักอ่ะ เราถามคำถามนะมันเป็นตัวอย่างสมมุติเราแชร์โลกส่วนตัวของเรามีลูกเราอยู่ด้วยนู่นนั่นนี่ เรากำลังแบบนี้โอ้คิดซิ่งกับจอมเลยหอมแก้มกันฟูดฟัด เอาโลกส่วนตัวของเราโชว์ในที่สาธารณะ แล้วมีคนสองคน คนหนึ่ง ยืนดูแล้วยิ้ม หรือเข้ามาดูโพสต์แล้วยิ้ม กับอีกคนหนึ่งเข้ามาในโพสต์แล้วบอกว่า ก็เก็บไว้ส่วนตัวสิจะมาบอกให้ใครรู้ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีใครอยากรู้เลยนี่อ่ะสองเคสเนี้ย คุณว่าเราควรจะเป็นยังไง ส่วนตัวเรา ถ้าเป็นคนรุ่นแบบคนไทยชอบก็จะเป็นแบบ <laughs> แม่งมาคอมเมนต์แบบเหี้ยๆไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาดูก็ได้ไหมแล้วมึงก็มาคอมเมนต์ให้กูรู้สึกแย่ๆ ถ้าเป็นไปตามที่สังคมอยากให้เป็นคือสุกัญญาได้แต่คิดแล้วไม่แสดงอะไรเลย ก็ปล่อยให้คอมเมนต์นั้น เป็นอย่างนั้นต่อไป ยอมรับกับสภาพของการถูก เหยียบเล่นน่ะ กับอีกแบบหนึ่งที่เราจะเป็นแบบเราเลยครับเราก็เข้าไปคอมเมนต์เลยว่า มึงไม่ชอบกูแล้วมึงเข้ามาในที่กูทำไม มึงไม่ชอบกูแล้วมึงคอมเมนต์ทำไม เอาเหมือนเอามาถุยน้ำลายใส่ทำไม อยากถุยไปถุยที่อื่นไม่ต้องมาถุยที่นี่ก็เราก็ต้องเป็นแบบนั้น พอเราเป็นแบบนั้นด้วยความเคารพตัวเราเอง คนก็จะด่าว่า เหมือนเคสที่เราขึ้นเรื่องลูกเรา เราเอาไปเป็นข่าว แล้วก็มีพวกสลิ่มบอกว่า ถ้าอยากเป็นสาธารณะมึงเอามาโพสต์ทำไม ตรรกะมันเพี้ยนครับข้อที่หนึ่งคุณเอาเราไปเหยียบย่ำคุณมีสิทธิ์อะไร เราขึ้นโพสต์สาธารณะคือเราแชร์ ให้คุณได้รับทราบ แต่กูไม่ได้แชร์ให้มึงเอาไปเหยียบเล่น ต้องเข้าใจความหมายกันใหม่ คงไม่ต่างกับทิศไพรวัลย์ที่แชร์คอนเทนต์ส่วนตัว เพื่อให้ทุกคนได้ทราบ เพื่อทุกคนได้เห็น แฟนคลับของเขา คนที่รักเขา แต่มันจะมีคนที่เข้าไป เราคิดว่าพระทิศไพรวัลย์ยังเป็นพระอยู่ไม่ชอบ ก็ไปถุยใส่ในที่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นสลิ่มหรือไม่สลิ่ม ก็ไปถุยในที่ของเขาคำถามคือคุณเห็น ไม่ถูกจริตคุณ คุณก็แค่อยู่เฉยๆ ปล่อยให้เป็นโลกของเขาไป ทุกปีของเขาไป แต่ไม่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ถูกใจกู แล้วกูก็อยาก ซึ่งความอยากนั้นก็ไม่ได้อยู่บนสิทธิพื้นฐานด้วย คือไปถมถุยเขา ไปแย่เขา ไปหัวเราะเยาะเขา เราถามว่ามันแฟร์ไหม แล้วสมควรไหมที่เขาจะตอบกลับกับทุกโพสต์ไอ้ทุกคอมเมนต์แบบนั้นนะครับ เมื่อเขาเริ่มรู้ว่าสังคมเริ่มไม่ให้เกียรติเขาอะ เป็นคำถามทุกอย่าง เราแค่อยากจะให้ทุกคนตั้งคำถามก่อนที่จะใช้ สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยครับเป็นตัวตัดสินนะครับ ไม่มีความ คิดเห็น ไม่มีคำหยาบก็ยังโดนแบนนะฮะอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขานะ เราจะโกรธเขาไม่ชอบเขาเพียงเพราะเขา แบนเราอะเหรอ อันนี้พี่ถามกลับนะถามแบบเด็กโง่ๆเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ เขาแบนคุณเพราะคุณเข้าไปแสดงความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไม่ถูกจริตเขา เมื่อก่อนนี้พี่นี่ใครเข้ามาแบบในขณะที่พี่แบบกำลังโกรธสังคมมากครับพี่ก็แดกเหล้าครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณโอครับ คือพี่ก็แดกเหล้าพอพี่แดกเหล้าก็จะมีคนแบบมนุษย์ผู้หวังดีครับ คือมนุษย์ผู้หวังดีก็จะแบบเอ้ยเองอย่าทำชีวิตแบบนี้เลยเองแบบทำไมมาแดกเหล้าอย่างนี้วะ มันควรจะดูแลชีวิตตัวเองให้ดีสิวะ ในขณะที่พี่กำลังโกรธสังคมพี่ไม่ฟังเหี้ยอะไรทั้งสิ้นพี่มองอย่างเดียวมึงได้แต่พูดแต่มึงไม่เข้าใจกูไง นึกออกไหมที่เรากำลังจะบอกตัวเอง ดังนั้นเราเลยไม่ชอบเขาเพียงเพราะเขาแบนเราหรอครับ เราใจกว้างมากพอที่จะรอไหม เราใจกว้างมากพอที่เราจะเข้าใจคนคนหนึ่งซึ่งโดนพายุมาหรือเปล่า